มาส่อง งาน Big Motor Sale 2024 กันนะคะ โอ้งานนี้มีอะไรน่าสนใจมากมายเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้บริหารของ Big Motor Sale นะคะ เราจะพูดคุยกับคุณวิภาวีสิทธิโยธาคาร รองประธานบริหารทั่วไป การจัดงาน Big Motor Sale 2024 โดยยานยนต์สแควร์กรุ๊ปค่ะ เราไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิภาวีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณนงนาถ
สวัสดีค่ะ ก็ ปีนี้เห็นโฆษณามากมายเลยโอ้โหตามสี่แยกก็มี มากมายเห็นคัดเอาท์ต่างๆ บอกว่า ยกโชว์รูมมาขายที่นี่ไบเทคบางนา แนวคิดนี้นี่ มีที่มาที่ไปยังไงคะคุณวิภาวีคะ
ค่ะ เป็นแนวคิดของท่านประธานการจัดงานนะคะคุณจรวยขันมณีท่านก็แบบนึกถึงคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะอาวุโสหน่อยสูงวัยหน่อยท่านก็จะนึกถึงโฆษณาเก่าๆที่แบบมันได้ผลคือโดนใจอย่างที่เราบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะยก อะไรเอ่ยมาไว้ที่นี่มีของกินเยอะแยะเลยมีไอ้นู่นไอ้นี่มีอาหารทะเลมีอะไร
โชว์ ดีใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ท่านก็เลยแบบใช้คอนเซปต์นี้เพราะว่าต้องการอยากจะให้ ท่านที่สนใจเรื่องรถนะคะท่านที่อยากได้รถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์มาที่นี่แล้ว
อือหือ
จบทุกอย่างเพราะว่าได้เห็นทุกอย่างได้เลือกทุกอย่างแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบกับแคมเปญพิเศษพิเศษซึ่งคิดว่าในช่วงที่ตลาดใครๆก็ว่านะคะว่าตลาดซบเซาเนี่ยแต่เราก็คิดอยู่เรื่องนึงว่ายิ่งซบเซาเราต้องยิ่ง พยายามขายนะคะพยายามหาสิ่งที่ถูกใจมาให้กับผู้บริโภคนะคะเพราะว่าหลายๆท่านไม่ใช่ไม่มีกำลังซื้อแต่ท่านมีแต่ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดังนั้นเนี่ยถ้าเรารวบรวมยกโชว์รูมทั้งหมดเนี่ยมาขายที่นี่ที่ไบเทคบางนาดังนั้นผู้บริโภคก็น่าจะสะดวกและก็สบาย ได้เลือกหลายอย่างด้วย
อืม ค่ะค่ะอ๋อแล้วมีโชว์รูมกี่แบรนด์นะที่ ยกมาที่บางนาเนี่ยค่ะที่ไบเทคเนี่ยค่ะ
ที่นับหนเดียวอะนะคะนับหนเดียวเนี่ย40 ที่นับหนเดียวไม่ต้องนับทวนไปทวนมานะคะก็จะมีทั้งรถญี่ปุ่นทั้งรถเกาหลีรถยุโรปนะคะรถจีนแบบคือมีทุกรูปแบบนะคะที่เราจะพยายามแบบรวบรวมแล้วก็เราก็ได้รับความกรุณาจาก
โอ้ ค่ะ
ผู้ประกอบการแต่ละแบรนด์ที่ท่านก็มองเห็นว่าการจัดงานนี้มันจะช่วยให้ขายได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าเรานำของต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมารวมมันไว้ในที่เดียวคนมาก็จะสะดวกแบบได้เห็นทุกอย่างทีนี้ก็อยู่ที่จะแข่งกันขายแล้วว่าจะให้อะไรทีเด็ดทีเด็ดกับลูกค้าบ้างนะคะ ดิฉันจะพูดแบรนด์ได้ไหมคะจะ ครบแล้วหมดเวลาไปเลยหรือเปล่า จะเยอะมาก
<laughs> ค่ะ
มันจะเยอะมากนะคะ
ก็ ยกตัวอย่างสักที่เป็นไฮไลท์ได้ไหมคะมีไฮไลท์อะไรบ้างค่ะ
อย่างรถญี่ปุ่นนะคะก็มีโตโยต้ามีฮอนด้านะคะมีมิตซูบิชิมีนิสสัน นะคะมีซูซูกิอย่างเงี้ยนะคะทั้งหมดเนี่ยก็ เป็นรถที่อยู่ในความสนใจของคนไทยนะคะเพราะว่ารู้จักมักสีกันมานานแล้วแล้วส่วนอย่างพวกรถยุโรปก็จะมี Mercedes-Benz มี Rolls-Royce นะคะมีเปอร์โยมีมินิมี BMW มี Porsche นะคะมี Maserati มี Aston Martin แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่าดิฉันแบบ ตกหล่นอะไรไปบ้างนี่ต้องขออภัยด้วยแบบจริงๆแล้วคือมีทุกยี่ห้อ มีทุกแบรนด์
จริงๆแล้วก็คือตะกี้บอกว่า40โชว์รูมใช่ไหมคะก็
ค่ะ
ก็เกือบทุกแบรนด์เลยนะคะมี
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่ ค่ะค่ะเชิญค่ะ
เราอยากจะให้แบบคือทุกท่านที่มาเนี่ยอ่ะฉันอยากจะดูรถแบรนด์โน้นแบรนด์นี้เอานู่นก็มีเดินไปทางซ้ายก็มีเดินไปทางขวาเอานั่นแบรนด์นู้นนี่อะไรอันนี้คือความประสงค์ของท่านประธาน
ค่ะค่ะซึ่งในงานนี้เนี่ยก็คือเมื่อโชว์รูมมากันเยอะมากมายขนาดนี้เนี่ยนะคะก็หมายความว่าลูกค้าใครที่อยากจะได้รถเนี่ยก็ไม่ต้องแบบขับรถไปดูหลายๆแบรนด์ก็ไปที่นี่ก็ได้ไปชมทุกแบรนด์เลยแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยใช่ไหมเพราะว่ามีให้ทดลองขับด้วย
มีค่ะ
มีแบบเช็คไฟแนนซ์อะไรให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรามีบริการสินเชื่อรถยนต์มอเตอร์ไซค์ของกรุงศรีออโต้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะ
อืม อืม
มีมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์ก็มีทั้งยามาฮ่าฮอนด้า BM นะคะแล้วก็มีฮาร์ลีย์เดวิสันมีจากออสเตรียก็มี KTM กับฮุสควาน่านะคะแล้วก็จะมี Royal Enfield แล้วก็
อืม
ยังมีบรรดารถมอเตอร์ไซค์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้านะคะอย่าง EMEV แล้วก็มี Fellow มี Rapid มี Deco มี Benelli มี V-Moto โอ้เยอะแยะมากมาย
โอ้โหเยอะ
แล้วก็ยังมี
เยอะมากเลยเยอะมากๆเลย
ใช่ ค่ะ
นะทุกแบรนด์เลยมั้ยคะเนี่ย
ดูแล้วอิ่มอ่ะ ดูแล้วอิ่มใช่
ค่ะ ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวขอ เวลา1 วินาทีค่ะตอนนี้อยากจะเรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าในแพลตฟอร์ม Facebook Live เรากำลัง อัปโหลดภาพขึ้นมาให้ชมกันด้วยนะคะเดี๋ยวมีทั้ง รถยนต์สวยๆโอ้โหเดี๋ยวนี้รถสวยมากจริงๆนะคุณวิภาวี นะคะ
ค่ะ
เห็นแล้วอยากซื้อไปหมดเลย
แล้วก็
<laughs> นะคะแล้วก็พริตตี้ก็สวยนะคะงานนี้นะคะ
ใช่ ที่ เป็นจุดเด่น ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีมาให้ชมเนี่ยตอนนี้กำลังขึ้นภาพรวมอยู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้ามาที่เพจมิติข่าว 90.5 ได้เลยนะคะจะได้ชมรถแล้วก็ชมพริตตี้กันด้วยนะเดี๋ยวมาต่อคุณวิภาวีต่อเลยนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างค่ะตั้งแต่เปิดงานมาจนถึงตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคึกคักแค่ไหนคะ
จะเรียนให้ทราบว่าคึกคักมากเพราะว่า อย่างที่บอกนะคะคือเรามีทุกสิ่งที่ผู้บริโภคสนใจดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีของแต่ละท่านที่จะมาเห็นแล้วแบบมีความรู้สึกว่าสุขใจสดชื่นมากเพราะว่า เราสามารถจะสร้างงาน ให้มีความสำเร็จนะคะให้ตรงใจกับผู้บริโภคโดยที่มีความร่วมมือที่ดีจากแต่ละแบรนด์เมื่อกี้เนี่ย เรากำลังจะคิดว่าเอ่ยถึงรถจีนซึ่งณเวลานี้เนี่ยต้องคือปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่ในความสนใจอยู่ในกระแสนะคะเพราะว่าแต่ละคันแต่ละแบรนด์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นแบรนด์แปลกๆอย่าง BYD เรายังคุ้นเคยใช่ไหมคะ MG เรายังคุ้นเคยนะคะแล้วก็ยังมี
ค่ะ
Neta ซึ่งโอเคเริ่มเป็นที่รู้จักแบบเป็นที่นิยมมากมายแล้วก็ยังมี XPeng มี Zeekr นะคะซึ่งเป็นแบรนด์จีนมี
ค่ะ
Poco แล้วก็มีวูหลิงซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างที่สร้างชื่อเสียงโดยผลิตภัณฑ์สวยๆเตะตาโดนใจแล้วก็มีแคมเปญอะไรต่างๆมากมายนะคะมันเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ที่ใช้รถนะคะ มุมมองทางการใช้รถของแต่ละท่านซึ่งอยู่ในอีก generation หนึ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปก็คือเอ๊ะใช้รถไฟฟ้ามันก็สะดวกนะมันก็ดีนะคือมันโอเคมันอาจจะแบบ มีปัญหาในตอนแรกๆคือเหมือนคนที่มารู้จักกันใหม่ๆเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าขากันยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่พอนานๆไปแล้วเนี่ยได้พบได้คลุกคลีได้ดูได้เห็นแล้วก็ได้คุยกับคนที่จะขายเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีความคิดแล้วว่าโอเคเราใช้รถแบบนี้มันก็ถูกต้องกับบางจังหวะบางไลฟ์สไตล์นะคะคือบางคนท่านอาจจะไม่สะดวกกับการใช้รถไฟฟ้านะคะเราก็จะมีรถที่สันดาปภายในนะคะแล้วก็จะมีรถไฮบริด
ค่ะ ไฮบริดค่ะ
ซึ่งแบบโอ้เดี๋ยวนี้
ไฮ
มีให้เลือกมาก
ไฮบริดก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ค่ะมันก็จะสะดวกมันก็บางท่านแบบว่าโอ๊ยฉันขี้เกียจไปแบบรอชาร์จไฟหรือนี้ก็ใช้รถไฮบริดซึ่งก็มีให้เลือกมากมายแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้ทั้งนั้นด้วย
ค่ะ อือหือค่ะไปเห็นมาแล้วค่ะเห็นแล้วก็อยากที่เรียนคุณวิภาวีว่าอยากจะซื้อ <laughs> หลายคันเลยหลายแบรนด์เลยนะคะรถสวยๆคือไม่เหมือนยุคเก่าอ่ะที่แบบเหมือนมีตัวเลือกน้อยตอนนี้ตัวเลือกเยอะจริงๆนะอ่า
ค่ะ แบบ คันนู้นก็สวย สวย ค่ะ
ค่ะนะคะ
แล้วเรายินดีมากกับเจตนาที่เราสร้างBig Motor Sale ในปีนี้เนี่ยด้วยคอนเซ็ปต์นี้ซึ่งมันถูกต้องและมันตรงที่สุดเลย
ค่ะ อืมหืมอืมค่ะเพราะฉะนั้นคือตอนนี้คือรถที่มาแรงในงานนี้ก็จะเป็น EV Hybrid นะคะแต่ว่ารถที่เป็นรถสันดาปก็ยังเป็นที่สนใจเพราะว่าแบรนด์ดังๆอย่าง แบรนด์ชั้นนำก็ไปร่วมงานนี้หมดเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ฉันจะเรียนให้ทราบอีกอย่างก็คือความสำเร็จของงานนี้มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราจัดให้คนอยากซื้อมาพบกับคนอยากขายเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จถูกไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าฮะพวก
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็เรียนอีกนิดนึงว่าเราไม่ใช่ว่าจะมีแต่รถแบบใช้งานคือขับไปนู่นไปนี่อย่างเดียวนะคะเราจะมีรถที่ใช้สำหรับประกอบอาชีพ นะคะก็จะมีพวกรถดัดแปลงแล้วก็รถ ที่สามารถทำเป็นรถเป็นแคมปิ้งหรือว่าจะเป็นรถที่ประกอบอาชีพต่างๆไม่ว่าท่านอยากจะทำอาชีพอะไรนะคะก็ลองคุยกับผู้ประกอบการได้นะคะอย่างมิสเตอร์บิ๊กอย่างวีเชฟหรืออย่างซูซูกิหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถทำให้เป็นรถอย่างที่ท่านต้องการแล้วก็เพื่อเอาไปต่อยอดสร้างรายได้อีกของที่บูธโตโยต้าก็มี
อืม อืม ค่ะเห็นอยู่
นะคะก็แบบน่าสนใจมากเลย
เห็นอยู่มีเป็นแบบรถบ้านเหมือนรถที่เราสามารถนั่งกันหลายๆคนแล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับว่านั่งทานอะไรกันได้แบบ meeting อะไรไปได้ในรถด้วยโหน่าสนใจมีหลายแบบมากๆเลยนะคะเออในงานนี้นี่คือถ้าไปงานเนี่ยก็นอกจากได้ชมรถชมพริตตี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเห็นว่ามีการแสดงต่างๆด้วยใช่ไหมคะ ได้ชมดนตรีอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถือเป็นฟรีคอนเสิร์ตที่เราอยากจะให้บริการความสุขกับทุกท่านที่มาเข้าชมงานนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตแบบดีๆที่หาดูยากอย่างสุนทราภรณ์แบบเต็มวงนะคะแล้วก็
ค่ะ โอ้ โห
เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เราก็ มีลำไยไหทองคำมี
โอ้โหระดับลำไยมาเลยนะคะ
ใช่กรี๊ดกันสนุกมากเลย นะคะและอย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของงานเนี่ยเราก็ยังจะมีคอนเสิร์ตดีๆอีก
เออ
มี บอยพีซเมเกอร์นะคะแล้วก็มีโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
ว้ายบอยเป็นชื่นชอบบอยพีชเมเกอร์นะ
อ๋อ
อืม
<laughs> ค่ะก็อันนี้เนี่ยเป็นฟรีคอนเสิร์ตที่อยากเชิญให้พอหลังจากชมรถกันจนเมื่อยแล้วซื้อรถกันจนแบบเมื่อยมือแล้วเนี่ยก็
อืมก็มานั่งชมคอนเสิร์ตกัน
แวะ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมี เขาจะเรียกว่าอะไรคือเป็นการสนับสนุนบ้านเรียนชวนชื่นนะคะสำหรับเด็กพิเศษที่น้องๆจะได้มาแสดงแบบแสดงความสามารถต่างๆบนเวทีอันนี้ก็ อยากให้มาชมแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วย
ค่ะนะคะน้องเป็นเด็กพิเศษที่น่ารักแล้วก็เขามีความสามารถนะคะชมไปแล้วโอ้โหเราก็รู้สึกทึ่งมากๆเลยนะคะได้มีโอกาสไปชมอยู่วันก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานนี้ยังเป็นการเปิดให้นักศึกษา ที่เรียนอาชีวะต่างๆได้เข้ามาร่วมด้วย
ใช่
ทราบว่าเข้าฟรีเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะคือถ้าเกิดว่าสมมติว่าทางสถานศึกษาที่สนใจนะคะท่านก็จะ
อืม
บรรดาอาจารย์ท่านก็จะโทรมาบอกว่านัดหมายกันว่าจะขอส่งนักเรียนมาสักแบบกลุ่มใหญ่ๆอาจจะมี100 200หรืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาชมว่าณตอนนี้ตลาดรถยนต์เขามีอะไรขายบ้างเขามีอะไรที่น่าสนใจแล้วน้องๆกลับไปต้องไปทำรายงานให้อาจารย์ว่า
ค่ะ
ที่หนู
อืม
มาดูกันเนี่ยทุกวันเนี่ยคือมองอะไรและต่อไปแต่เขาจะต้องไปประกอบอาชีพเพราะเขาเรียนช่างยนต์ดังนั้นเนี่ยเขา
ค่ะ
จะแบบตกยุคไม่ได้ ต้องรู้ว่าตอนนี้แบบรถอะไรแบบทำอะไรได้บ้างเอาอะไรออกมาขายมีอะไรที่มันตลาดยานยนต์มันน่าสนใจ
อ่าฮะ
อันนี้น้องๆได้ประโยชน์มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคืออย่าลืมนะต้องกลับไปทำรายงานไม่ใช่ว่ามาดูคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะ <laughs> จะต้อง
ใช่ใช่ ใช่ทุกคนต้องแบบทุกคนต้องเข้าไปดู
จะต้องไปเรียนรู้นะเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ที่เรียกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะนะในยุคนี้เนี่ย
เยอะมาก
ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมแล้วนะอย่างเราเป็นคนใช้รถเนี่ยใช้มาก็ตั้งหลายคันแล้วโอ้โหตอนนี้ก็แบบเหมือนอยากจะได้คันใหม่อีกแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะต้องชั่งใจไว้ก่อนนะแต่ไม่แน่วันสุดท้ายอาจจะไปดูอีกสักหน่อยนะคะเผื่อได้ตัดสินใจ
ค่ะ อ่า
<laughs> นะคะค่ะ
ก็ ถือโอกาสเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคุณนงนาถเป็นท่านผู้ฟังหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะอยากให้มาชมอยากให้มาดูกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้มาเยอะอย่างน้อยเนี่ยมาเดินดูนะคะแล้วก็ท่านตัดสินใจภายหลังได้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย
ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่ใช่จองแบบจองไว้ก่อนเออเขาเรียกจองไว้ก่อนก็ไม่กี่บาทเองหลักพันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ จองได้จ้องได้จ้องเสร็จแล้วก็ไปถามเซลล์ว่าเป็นยังไงเขาจะให้อะไรพิเศษบ้างหรือเปล่าหรืออะไรเพราะว่าในงานมีแคมเปญเยอะแยะมากค่ะ
เออค่ะคืออยากเขาเรียกอะไรเราอาจจะไม่ต้องแบบว่าตัดสินใจซื้อเลยอาจจะแบบว่าไปหมายมั่นไปดูไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่า
ไปจ้องไว้ก่อนจ้องไว้ก่อน
ทุกๆโชว์รูมมาอยู่ที่นี่หมดมันก็สะดวกเลยในการที่จะได้ชมรถ
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ค่ะ
เออ เออมีอีกประเด็นหนึ่งนะเห็นว่า มันก่อนไปแล้วมีคนพาน้องหมาน้องแมวอันนี้สัตว์เลี้ยงไปได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเราเปิดกว้างให้กับครอบครัวนะคะเพราะว่าในงานเนี่ยมีรถที่ปัจจุบันครอบครัวต่างๆเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปคือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยสามารถจะแบบไปเที่ยวไหนๆก็ได้ถ้าเกิดว่าที่ครอบครัวมีพาหนะที่สามารถ นำท่านไปได้นะคะด้วยความสะดวกสบายนะคะรถพวกนี้จะขายดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราแบบไปไหนไปนั่นทั้งครอบครัวเราก็เลยนึก
อืม
ท่านประธานก็เลยนึกไปว่าเอ้าแล้วน้องหมาน้องแมวล่ะดังนั้นแบบเอาทิ้งไว้บ้านไม่ได้นะต้องพามาดูด้วยก็ขอให้ใส่รถเข็นมาทั้งหมดแบบเรา
ค่ะ
ไม่รังเกียจค่ะ
ค่ะอันนี้น่าจะถูกใจนะคะ มัมหมามัมแมวนะ
<laughs>
พ่อแม่ทั้งหลาย
เขาจะเรียกว่า
ที่
pet parent
เออใช่ใช่ค่ะนะก็เรียกได้ว่าไม่ต้องทิ้งให้เขาอยู่บ้านเดียวดายสามารถที่จะ
ค่ะแล้วก็ไม่ต้องทิ้งไว้ในรถ้ด้วยใช่เพราะทิ้งไว้ในรถละอันตรายเพราะน้องแบบคุณพ่อคุณแม่อาจจะเข้าไปดูรถนานเป็นชั่วโมงน้องอาจจะแบบไม่สบายคือนั่งอยู่ในรถมันอาจจะร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปชมงานได อืม
ก็เอาพาเข้ามาในงานด้วยได้เลย
นะ โอ้สะดวกมากๆเลยค่ะเดินทางก็สะดวก
ค่ะ
นะคะไป
ค่ะ
BTS ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลงที่สถานีบางนาแล้วก็เดินต่อมาอีกนิดนึงเพื่อจะเข้าตัวอาคารแล้วก็แบบเดินผ่านสกายวอล์กนะคะแล้วก็เข้าสู่พื้นที่ได้เลย
อืม อืมแต่ว่าถ้าขับรถไปที่จอดรถก็ดูเหมือนจะเยอะอยู่นะคะ
ก็ สะดวกสบายนะคะเพราะว่ากว้างขวางมากมีทั้งลานกลางแจ้งแล้วก็มีทั้งใต้ดินซึ่งก็โอเคนะเพราะว่าแต่ละท่านที่มาเนี่ยก็ไม่ได้บ่นอะไรแบบบางคนเนี่ยอยากจะเอารถมาเพราะว่าอะไรจะเลยไปที่อื่นหรือว่ามาจากที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายๆท่านที่เอ้ามารถไฟก็ได้มารถไฟก็สะดวกมารถไฟฟ้าก็สะดวกนะ
ค่ะ
ดังนั้นเชิญทุกท่านเลย
ค่ะงั้น ค่ะสุดท้ายฝากไว้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Big Motor Sale 2024 เนี่ยมีอะไรเป็นไฮไลท์บ้างคะสั้นๆค่ะ
ไฮไลท์นะคะจริงๆแล้วอ่ะจะเจาะเป็นแบรนด์นี่คงไม่ได้เพราะว่ามันไฮไลท์อยู่เต็มงานไปหมดดิฉันก็อยากจะพูดรวมๆไปว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยก็คือเราต้องการสร้างงานให้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างไม่ใช่เฉพาะจำนวนหรือยอดขายรถอย่างเดียวแต่ว่ามันยังมีงานอื่นๆมีรายได้อื่นๆมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่แฝงอยู่ในการจัดงานแต่ละครั้งอันนี้มันเป็นความสุขของเราที่แบบ จะให้ งานสำเร็จได้มันต้องมีแผนงานที่ดีแล้วก็มีการสนับสนุนที่ดีนะคะแล้วก็มีการดำเนินงานที่ดีซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความสุขของยานยนต์สแควร์กรุ๊ปที่อยากจะได้สร้างงานดีๆดังนั้นเรื่องไฮไลท์ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าคนอยากขายมาเจอคนอยากซื้อดังนั้นต้องสร้างไฮไลท์แบบทั้งหมดที่น่าสนใจอยากเชิญให้มาดูค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แน่นอน
ค่ะโอเคเลยนะคะเหลืออีก3วันค่ะคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปชมกันได้ที่ไบเทคบางนานะคะ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ